มีทะเลสาบผ้าทอมากมายที่พึ่งทางใจคือพระธาตุดอยเกือ
อ้าววันนี้เช้า วันอาทิตย์ เช้าวันอาทิตย์ ที่ สิบเก้านะที่สิบเก้าวันนี้ก็ พบกันอีกครั้งหนึ่งอาหารเช้า อาหารเช้าวันนี้ นี่ แก้ว อาหารเช้าวันนี้เป็น เครื่องดื่ม เช้าก่อนอาหารก่อน มีมะนาว <coughs> วันนี้ แม่บ้านมาดื่มด้วย ที่ลูกเบาดื่มแล้ว เช้านี่ก็ จะมี ก่อนอาหารนี่ก็มี อันดับแรกคือมีขมิ้นขมิ้นชัน เหลือง แล้วก็ มี พริกไทยดำ พริกไทยดำ นะครับ ขมิ้นนี่ก็หนึ่งช้อนชาพริกไทยดำ หนึ่งช้อนชา น้ำมะนาวบีบน้ำมะนาว หนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำผึ้ง หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับน้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็ ใส่ถัง ใส่บีบแล้วก็เติมน้ำน้ำนี่เติมตามต้องการ อันนี้ก็ เติมอยู่ สามร้อยมิลลิลิตรนะครับ เติมสามร้อยมิลลิลิตร กินให้ ให้มันโล่ง นะครับเป็นเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ มันก็จะไล่เรื่องของ เลือดลม ไล่เลือดลมให้ ให้เป็นปกติ
ในยาม
ต้องกินก่อน
เข้าวัดฟังธรรม
อาหารนะครับกินตอนท้องว่างคือตอนตื่นเช้ามา อันนี้เป็นสูตรสูตรเช้านะครับสูตร เครื่องดื่มเช้า มี ขมิ้น ขมิ้นชันนะครับขมิ้นชันหนึ่งช้อน ถ้าถ้าใคร ใช้เป็น ใช้เป็นแบบผงบดนะครับก็หนึ่งช้อนชา
พอไปตามใด
น้ำมะนาวหนึ่งช้อนชาแล้วก็พริกไทยดำ พริกไทยดำหนึ่งช้อนชา
ทางใจคือพระธาตุดอย
น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับหลังจากนั้นก็ ผสมส่วน ใครที่จะ ชอบเปรี้ยวอีกหน่อยก็เพิ่มมะนาวไป สองช้อนชาก็ได้นะครับใครชอบเปรี้ยวแต่ผมอันนี้เป็นสูตรที่พอดี นี่ก็จะได้เครื่องดื่มเช้า ที่มีคุณค่ากับร่างกาย นะทำให้เรา เลือดลม ดี กระเพาะก็ ไล่ไล่ไล่ลม เตรียมรับอาหารเช้านะครับ ก็ดื่ม <coughs> ส่วนใครที่ชอบเจือจางก็เพิ่มน้ำ น้ำอุ่นเข้าไปเยอะๆนะครับ เพิ่มน้ำอุ่นเข้าไปเยอะๆ <coughs> เดี๋ยวก็จะเพิ่มน้ำอุ่นเข้าไป กินได้ตอนอาหารว่างนะครับ อันนี้สูตรอาหารเช้า เมื่อเรา ได้อาหารเช้า เมื่อได้ดื่มแล้วก็เตรียมอาหารเช้า เราก็เตรียมอาหารเช้า เอ่อ พอดื่มวันนี้ได้ ดื่มเครื่องดื่มเช้านะครับเครื่องดื่มเช้าที่ผมบอกไปเมื่อกี้ มันก็จะเป็นการดูแลสุขภาพนะครับ ดื่มเสร็จแล้ว ก่อนที่เราจะ ทานอาหารเช้า ก็ตามด้วยผลไม้ วันนี้ก็เป็นกล้วยกับมะละกอ ของหาได้ในสวนอันนี้กล้วยก่อน ก็เป็นกล้วย ลูกเล็กๆ กล้วยไม่สุกมากเท่าไหร่กล้วยห่ามๆ นี่ อันนี้นะครับ กินอาหารหรือกินพวกผักผักก่อนครับ จะทำให้ มันไปรักษาเคลือบกระเพาะ
ขอสวัสดีพี่น้องชาวดอยเต่าทุกท่านนะครับ ดอยเต่าแดนสวรรค์ครับ
วันนี้แสงแดดก็เริ่มดีฟ้าเริ่มเปิด อากาศเริ่มเย็น
อยู่เมืองดอยเต่านี่มันแสนสุขใจมองไปทางไกลเป็นความสูงวันลำใหญ่
พอฟ้าเริ่มเปิด <coughs> เรานั่งอยู่ในสวนนี่ก็
ทางใจ ดอยกือ
ก็จะได้ยินเสียง เครื่องตัดหญ้า เพราะว่าฟ้าเปิดก็เขาเริ่มตัดหญ้า หลังจากฝนมันลงมาหลายวัน ก็เป็น
ดอยเต่าบ้านเฮา
ธรรมชาตินะครับ
มีหูกระปุก
เรียกว่าเป็นวิถีชีวิตของ
ผู้คนมากมาย
คนทำสวน
สองหมื่นกว่ากว่า
สวนลำไย
ตำบลดอยเต่า อปูทุ่งมืดกา อีกสามนานา บ้านแอนบงสันท่า ดือ ดอยเต่าเฮานี้
เมื่อเรา <coughs> ได้ผลไม้แล้ว
ภาควัฒนธรรม ไม่มีแสงสี
ได้เครื่องดื่ม
มืด
ดื่มเช้า
เข้าวัด
แล้วก็ได้ผลไม้เสร็จ
ตาม
ก็
ประเพณี
ตามด้วย อาหารเช้า อาหารเช้าวันนี้ก็จะเป็น <coughs> สูตรเดิมนะครับ ก็เป็น ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตแล้วก็
อยู่เมืองดอยเต่าที่มันแสนสุขใจพอไม้ตามไรแวะสวนลำไยมีทะเลสาบผ้าทอมากมายที่พึ่งทางใจ
โปรตีนนี่ก็ใช้ ไฮโปรตีนใช้ หมู
คือพระธาตุดอยกือ
หมู เส้นหมูกรอบ แล้วก็ไก่ เส้นหมูกับไก่
ดอยเต่าบ้านเฮา
ตอนเช้านะครับ ใช้หมูกับไก่
ผู้คนมากมาย
<coughs> ใส่ทอด แล้วก็
สองหมื่นกว่ากว่า
ตามด้วยนมจืด นมจืดเรา
ตำบลดอยเต่า
ทานทีหลัง
อปูทุ่งมืดกา อีกสามนานา
อืม
บ้านแอนบกตันท่าดือ
ใส่มะนาวนิดนึง
ดอยเต่าเฮานี้ ผู้คนใจดี รักษามาคี ฮักวัฒนธรรม ไม่มีแสงสี ในยามมืดค่ำ
พริกไทยดำนิดนึง
เข้าวัดฟังธรรม ตามประเพ
มันจะคล้ายข้าวต้ม อ่า ด้วยกลิ่นพริกไทยดำ ก็จะ
อยู่เมืองดอยเต่านี่มันแสนสุขใจพอไปตามใดมีแต่สวนลำไยมีทะเลสาบผ้าทอมากมายที่พึ่งทางใจคือพระธาตุดอยเกือ
อืม อืมอร่อย เราจะ กินด้วย ขมิ้นขาวด้วยก็ได้นะครับตอนเช้านี้ ขมิ้นขาวกินสด ขมิ้นขาวกินสด นี่ก็คืออยู่ใน วิถีพอเพียง ที่พอเพียงก็คือ การดูแลสุขภาพ นั่ง ทานเข้าไปฟังเพลงไป นะ ก็เป็นความสุข ไม่ต้องไปกินของดีหรอก ของแพง ของที่เราหาได้ เป็นอาหารแห้งที่เตรียมไว้
ขอสวัสดีพี่น้องชาวดอยเต่าทุกท่านนะครับ ดอยเต่าแดนสวรรค์ครับ
นั่งฟังเพลง ดอยเต่าแดนสวรรค์
เมืองดอยเต่านี่มันแสนสุขใจพอไปตามใดมีแต่สวนลำไย
ตามเพลง
มีทะเลสาบผ้าทอมากมายที่พึ่งทางใจคือพระธาตุดอยเกือ
นี่มี เด็กๆเขาลูก ลูกมะกอก
ดอยเต่าบ้านหา
ลูกมะกอกมาฝาก
มีหูกตะปู ผู้คนมากมา
กินก็ต้องทุบเพราะว่าฟันไม่ค่อยดี
สองหมื่นกว่ากว่า
ใช้ค้อนทุบ
บนดอยเต่า
มีอุปกรณ์ทุบอยู่
อาปูทุ่งลือกา อีกสามล้านนา บ้านแดนวงตัน
อืม นี่อุปกรณ์ทุบ
ดอยเต่าเฮา
เขาเอามาฝากอันนี้ คั่วแล้วนะคั่วแล้ว
ฮักษา
กินได้เลย
ฮักวัฒนธรร
อันนี้ก็จะเป็น
ม ไม่มีแสงสี
โปรตีนอีกตัวหนึ่ง
ยามมืด
เป็นพืชตระกูลถั่ว
เข้าวัดฟังธรรม ตามประเพ
ผมก็กินไปคั่วแล้ว
อยู่เมืองดอยเต่านี่มัน
ตอนนี้เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับก็
ใจมองไปตามใดมีแต่สวนลำไย
ฝาก
มีทะเลสาบผาหอมากมายที่พึ่งทางใจ
ทุกท่าน ดูแลสุขภาพ
คือพระธาตุดอยเกือ
สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ พออายุหกสิบถึงจะรู้ว่า มันสำคัญจริงๆ โรคอะไรมันก็มา
ดอยเต่าบ้านเฮา มีหู
ใช้ชีวิตแบบเดิมไม่ได้
ผู้คนมากมายสองหมื่น
ไม่เดิมเรา เราใช้เขาอย่าง
ตำบลดอยเต่า
ข่มเหงอะ
อาปูทุ่งมือกา อีกสามนานา บ้านแอนกงตันท่าดือ
โดยเฉพาะ ใครที่ใช้ ใช้แรงในการหาเงินต้อง ดูแลตัวเองดีๆ ใช้แรงใช้กำลังนะครับ
ดอยเต่าเฮานี่
แต่คนที่ ใช้สมองก็ไม่ห่วงเขาเท่าไหร่
ฮักสามัคคี ฮักวัฒนธรรม ไม่มีแสงสี ในยามมืด
สุขภาพมันมาออกตอนแก่
เข้าวัดฟังธรรม ตามประเพ
พอ ตอน อายุเรามากขึ้น เมื่อวานไปเจอลูกศิษย์คน
อยู่เมืองดอยเต่ามันแสนสุขใจมองไปตามใดมีแต่สวนลำไยมีทะเลสาบผาหอมากมายที่พึ่งทางใจคือพระธาตุดอยเกือ
กินกาแฟ ไปเจอลูกศิษย์โอ้ ประมาณรุ่น ดอยเต่าสิบห้าสิบหกแล้ว โอ้ แกไม่ค่อยสบาย แต่แกเป็นคนเก่งนะเป็นคนเก่ง หาเงิน อาจจะพักผ่อนน้อยอ่ะพอดี พออายุมากขึ้นก็ ทำให้ร่างกาย ทำให้ร่างกายมัน ทำให้ร่างกายมันไม่ คือมันนอกอ่ะมัน พอใช้มันเยอะ จำลูกศิษย์ เกือบไม่ได้ ผอมแล้วก็
พี่น้องชาวดอยเต่า
ผอมแล้วก็
ครับ
แก่ตัว
ดอยเต่า
นะ
สวรรค์ครับ
ก็เลยบอกให้ดูแลตัวเองดีๆอย่าไป หามากเงินเนี่ยหาแกหาเงินเก่ง
อยู่เมืองดอยเต่านี่มันแสนสุขใจพอไปตามใดมีแต่สวนลำไยมีทะเลสาบผาท้อมากมาย
อากาศไม่ได้พักผ่อน งานรีแลกซ์ไม่ค่อยมีอ่ะมีแต่งานเครียด
ทางใจ คือพระธาตุดอยเกือ
ถึงเวลารีแลกซ์เราก็ต้องรีแลกซ์
ดอยเต่าบ้านเฮา
อันนี้ก็ ช่วยเหลือไก่ลำปาง
มีหูกระปุง
ลูกศิษย์เอามาให้
มากมายสองหมื่นกว่ากว่า
ศิษย์เอามาให้
ตำบลดอยเต่า
ไม่มีของตนเองสักอย่าง
อาบงทุ่งมือกา
แต่ลูกศิษย์เอามามอบให้ฮะ
สามนันนา บ้านแอนบกตันท่าดี
แล้วก็
ดอยเต่าเฮานี้ ผู้คนใจดี รักษา วัฒนธรรม ไปที่สองปี ในยามมืดค่ำ เข้าวัดฟังธรรม
แล้วก็กินน้ำเปล่า
อยู่เมืองดอยเต่านี่มันแสนสุขใจพอไปตามใดมีแต่สวนลำไย
พอกินน้ำเปล่าเสร็จเดี๋ยวเราก็
ผ้าทอมาก
จะกินน้ำ
ที่พึ่งทางใจคือพระธาตุ
น้ำผึ้งมะขามป้อม นะครับน้ำผึ้ง ดองมะขามป้อม อันนี้ ใส่กับน้ำร้อนเอาใส่กับน้ำอุ่น ก็กิน หลังจากนี้อีก สามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมง
ดอยเต่าบ้านเฮา
เราก็จะดริบกาแฟนะครับกินกาแฟ
มีหูกระปุง
วันนี้จะไม่ออกไปไหน
มากมาย
ก็จะดริบกาแฟกิน
สอง กว่ากว่า ตำบลดอยเต่า
เพราะว่าจะเคลียร์
อาปูทุ่งมือกา
พื้นที่
มีสามนันนา
เนื่องจาก ฝนหยุดแล้วแดดเริ่มออก
บ้านแอนบงตัน
ก็คงจะ
ท่าดี
ดูแลการตัดหญ้านะครับ แล้วก็ตกแต่งกิ่งไม้ นะครับเตรียม เข้าสู่หน้าหนาว
ดอยเต่าเฮานี้ ผู้คนใจ
อันนี้ก็หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ
ฮักสามัคคี
หนึ่งช้อนโต๊ะกับน้ำอุ่น
ฮักวัฒนธรรม ไม่มีแสงสี ในยามมืดค่ำเอาวัฒนธรรม ตามประเพณี อยู่เมืองดอยเต่านี่มันแสนสุขใจพอไปต่างใดแม่สวนลำไยมีทะเลสาบผ้าทอมากมายที่พึ่งทางใจคือพระธาตุดอยเกิ
หนึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าเป็นลูกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ มะขามป้อมในสวนนี่แหละ ลูกก็จะเป็นอย่างนี้ อืม อืม มะขามป้อม ดองก็มีประโยชน์ ด้วยครับ ดูแลเรื่อง วิตามินซีนะครับให้วิตามินซีแล้วก็ คอ ใครที่ชอบใช้เสียง ดื่มพวกนี้ ครูพวก นักเทศนะพระนักร้อง อันนี้ดอง ตั้งแต่ ปีหกเจ็ดแล้วครับ ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กันยา กันยา ยังมีอีกชุดหนึ่งกำลังดอง สีเหลืองสวยนะครับเหมือนน้ำผึ้ง อ่าสำหรับ พบกับทุกท่านแค่นี้นะครับสำหรับ เครื่องดื่มเช้าแล้วก็อาหารเช้า ของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม เออวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นวันอาทิตย์ ก็ มาพบกันทุกวันอาทิตย์นะครับ อาหารเช้า จะมีคุณภาพก็ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรง สุขกายสุขใจ ทำมาค้าขึ้น มีธุรกิจก็ขอให้ร่ำรวยนะครับ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ